ตอนนี้อยู่ที่อะไรนะแม่อำเภออะไรนะนี่เลิงนกทา
แม่มา
เอาตูดมานี่เลยตูดยาวมาให้เลยประตูตัวเองออกมาเลยนะเราก็หยุดเราก็ฝึกเนี่ยมันเป็นเนินไงมันเป็นเนินเราก็ฝึกเนินวิธีการอย่างที่ผมบอกยกคลัตช์เบาๆพอมันดันตัวเองไว้อะบึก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 แม่ก็ปล่อยเบรกออกน้อยๆมันก็จะไปแต่ถ้าแม่ปล่อยเยอะมันก็พุ่งไปนู่นอีก
ที่ผ่านมาแม่วิ่งขึ้นทีเดียวปื๊ดเลย
ใช่อันนั้นเขาเรียกว่าใจเดียว นะใจเดียวก็จะมีปัญหาเรื่องว่าถ้าไม่แม่นไงถ้าไม่แม่นมันก็จะเอาตรงนั้นบ้างเอาตรงนี้บ้างเอาตรงนี้บ้างเป็นไปได้หมด
ถ้าเรากะว่ามันแม่นเราก็ปื๊ดเดียว
ครับ แต่จริงๆแล้วคือเอาความมั่นใจแต่ตรงนี้ผมสอนทฤษฎีเมื่อเจอปัญหาแล้วมันเจอจริงๆเห็นไหมเนี่ย
เจอจริง
โอเค
ก็ผ่าน
โอ้เยี่ยม
ยอมรับว่าครูต้าสอนละเอียดมาก ป้าแม่ก็เลยเอามา
เอามาปรับใช้
ปฏิบัติเอามาปฏิบัติใช้
ตอนนี้เราก็อยู่บนเขานะครับถ้ำโสดานะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ พาแม่มาพักผ่อนเข้าห้องน้ำนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้กันต่อไปนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูผ่าน YouTube ใช่ไหม
ใช่ใช่ครูต้าใช่ใช่ดูมาเป็นปีแล้วด้วย
ดูผ่าน ดูเสร็จแล้วก็ลองทำดูแล้วก็ไปสอบผ่านเลย
ใช่ค่ะ ก็เอาไปก็ไปตั้งกลวยตั้งอะไรให้เรียบร้อยเนี่ยแหละมันสนามมันโรงเรียนมันใหญ่ไง
ครับ
ตั้งกลวยตั้งอะไรเสร็จมี เสาสองเสาสามอะไรอย่างที่ครูต้าสอนน่ะ
ครับ
เสร็จแล้วแม่ก็ไปสาธิตไปสาธิต สาธิตทำอยู่ประมาณสัก3 ชั่วโมงได้ก็เลยหลานบอกว่าได้ป้าได้อย่างนี้ได้พรุ่งนี้ผม
สอบที่ไหนลงนกทาเหรอ
ไปพิษณุโลก
โอ้โห
ไปพ่อบ้านเกิด
สอบที่บ้านเลย
อยู่ที่นู่นค่ะเสร็จแล้วหลานก็บอก
อืม
ถ้าป้าได้ทำอย่างนี้นะทำอย่างเงี้ยป้าต้องผ่านหลานก็เลยพาไปสอบใบขับขี่
อืม โอเค
ก็ผ่าน
โอ้เยี่ยม
ยอมรับว่าครูต้าสอนละเอียดมาก ป้าแม่ก็เลยเอามา
เอามาปรับใช้
ปฏิบัติเอามาปฏิบัติใช้
อืม
ก็ หลานบอกว่า ไปเรียนมาจากไหนบอกไม่ได้เรียน
ดู
ไม่บอกไม่ได้บอกเขาว่าดูใคร
โอเคแม่ดูกระจกด้านขวาเด้อ
ค่ะ
ถ้าคิดว่าปลอดภัยหน้าหลังปลอดภัยแล้วกระจกด้านขวา เราก็เข้าเกียร์ไล่เกียร์ปลดเบรกมือนะครับ
ครูต้าต้องสอนให้แม่ ไล่เกียร์ไหมหรือยังไงหรืออะไรยังไงในตอนนี้ ไล่เกียร์ไหมหรือว่ายังไง
ลองไล่เกียร์ก็ได้เพราะว่าเรายังไม่เห็นเรายังไม่เคยได้ดูทักษะ
เนาะ โอเค
ขาขวาอยู่กับเบรกไว้ครับขาขวา
อันนี้ว่างเนาะ
ลองไล่1
ว่าง
2 3 4 5โดยไม่ต้องยกคลัตช์นะครับ
เอาไม่ดูเนาะหนึ่งว่าง
ครับ
สอง
ดีครับ
ว่างสาม
ดีครับ
ว่างสี่ ว่างห้า ว่างถอย
ดีครับ
โอเคไหม
ขับได้แต่เวลารถวิ่งจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ใช่ใช่ครูต้าใช่
<laughs> เวลารถวิ่งมือจะไม่ค่อยแม่น
ส่วนมากใช่ใช่ใช่แม่ดูที่ครูต้าถ่ายออกมาคือเวลาอยู่อย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่แต่เวลาวิ่งไปเนี่ย
ครับใช่
ไม่ได้สักที
มือไม่นิ่งวางไม่ถูกว่างอะไรบ้าง
อ่า อ่า คาดไม่สุดด้วยอะไรเงี้ยไม่เข้าไม่ได้สักทีอะไรเงี้ย
ครับครับใช่ น่า ที่ผมพูดถูกหมดไหม
ถูก
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วครูต้าจำคำครูต้าได้ข้อหนึ่งว่า มือใหม่อย่าทะเลอะทะล่าขึ้นมาบนถนน <laughs> คำนี้จำแม่จำขึ้นใจแล้วบอกครูต้าบอกอย่าทะเลอะทะล่าเออเอาไม่เอาดีกว่าเสี่ยง
ก็คือว่าเราประเมินตัวเองใช่ไหม
ใช่
ว่าถ้ามันไม่ใช่
ก็เลยว่ามันจะเสี่ยงเกินไปไหมถ้า
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งทุกครั้งที่แม่มาบนถนนใหญ่แม่จะมาคนเดียวไม่มีใครมาเป็นเพื่อน
ไม่มีใครมาเป็นเพื่อน
คนที่เขาจะมาเป็นเพื่อนเขาก็
ไม่ค่อย
ไม่เขาไม่ว่าง
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วเราก็จะไปเอ่ยปากขอเขาเนี่ยมันก็คล้ายๆว่าเกรงใจเขาเกินไป
ครับเรื่องเดียวเรื่องเดียว
อะไรเกรงใจเขามากแล้วเขาก็ เป็นอาชีพที่ทำไร่ทำนาอย่างเงี้ยครูต้าแล้วแม่นะเป็นแม่เป็นคนที่นี่นะ
ครับ เขาไม่ค่อยมีเวลา
แม่เป็นคนที่นี่นะแม่เป็นคนพิโลกนะ
ครับเข้าใจอยู่
แม่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็เลยว่าเออ
อำเภออะไรแม่
อันตราย อยู่วังทองเหรอคะ หมายถึงว่า
วังทอง แม่
อยู่พิษณุโลกวังทองค่ะวังทอง
วิโลกอะ วังทอง
ก็เลยว่าเออ แม่ก็ คิดแล้วคิดอีกไม่ได้ไปถามใครอย่างครูต้าบอกเลยอย่าไปถามคนข้างบ้าน
ถามไปก็เท่านั้นแหละ
ไม่ต้องถามใคร ตัดสินใจด้วยตัวเองก็เลย ว่าเออเอาดีกว่านะ
ไป เริ่มไปเลยแม่ถ้าพร้อมปลดเบรกมือขั้นตอนพื้นฐาน
แต่เบรกนิดๆเนาะครูต้าเนาะ
ครับแต่ไว้กันไหลเฉยๆ เวลาออกตัวก็ปล่อยธรรมดาตาม
รถมา
step นะครับถ้าพื้นที่ทั่วไปเราปล่อย
ปล่อยคลัตช์ปล่อยเบรกก่อนได้ใช่ไหมคะ
เบรกปล่อยคลัตช์ได้เลยแต่ว่าถ้าพื้นที่มีหลุมหรือว่าพื้นที่สูงพื้นที่ลาดอะไรเงี้ยมันต้องยกคลัตช์ขึ้นมาก่อนรถถึงจะไหลไป
ค่ะ
อันนี้เราปล่อยเบรกยกคลัตช์ได้เลยนะครับพื้นที่ทั่วไปรถ มันหยุดอยู่แล้ว การยกคลัตช์เบื้องต้นมือใหม่ต้องยกเบาๆนะครับอย่าเพิ่งยกทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่าก็ตามนะครับ
ค่ะ
อย่าไปเลียนแบบคนที่เขามีทักษะเก่งแล้วนะครับไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
เนี่ยประคองมาเรื่อยๆเราจะรู้สึกสบายใจถ้าดีขึ้นเราเร่งจังหวะนิดนึงก่อนนะแม่เร่งจังหวะด้วยคันเร่งไปก่อน อย่างนั้นแหละเร่งไปก่อนเร่งเพื่อให้จังหวะดีขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ด้วยเกียร์2นะครับ ดีครับแต่ว่าเห็นไหมยังไม่แม่นเท่าไหร่เห็นไหม
<laughs>
ปล่อยไปครับถูกละพอเข้าได้ปุ๊บยกคลัตช์ให้หมดเราเร่งตามนะไม่งั้นข้างหลังจะมีแรงกดดันนะครับถ้ากรณีมีรถมานะมันจะกดดันอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมเมื่อกี้ตอนซ้อมเป็นไงดีเลย
มาดีค่ะพอออกจริงๆ
แต่พอเอาจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
เออครูต้ารู้สึกว่าเกียร์สองนี่มันจะเข้ายากกว่าเกียร์สามเกียร์สี่เนาะใช่ไหม
มันจะมีล็อกของมันอยู่ครับ
หรือ
บางทีก็ผิดเป็น4บ้างอะไร <laughs> เหมือนว่าเข้าถูกแต่เราก็ดันไปเราไม่รู้ผิดหรือรู้ถูกไง อันนี้เปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับถ้ามีจังหวะนะแต่ว่ารอรถคันหลังไปก่อนก็ได้
แซงก่อน
เราอย่าไปมองเขาบ่อยนะเดี๋ยวเราจะข้ามเลนเข้าไปนะ เรามองผ่านๆแล้วก็ให้เขาคิดเองนะครับหลักการไม่มีอะไรมากมาย เกียร์ถัดไปเกียร์3นะครับ เกียร์3ก็ยังผิดอยู่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมเวลาซ้อมมันระวังเขาเลี้ยวนะแม่ชะลอเบรกก่อน คิดปรับมาทางปล่อยไหลนะครับ ลักษณะนี้อันตรายนะครับมือใหม่นะเวลารถเลี้ยวกับเวลาที่เรากำลังเข็นเกียร์ขึ้นถูกแล้วครับตอนนี้ถูกแล้วยกคลัตช์ขึ้นแล้วเร่ง
ครูต้าถูกไหมเมื่อกี้อ่ะ
เร่งเลยครับ เร่งไปแต่ว่าถูกตอนที่รถหมดแรงนะครับ ก็คือหนึ่งมีรถด้านหน้าเพื่อที่จะเลี้ยวใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เป็นทางตรงนะครับแต่เราเห็นว่าไม่ปลอดภัยเราต้องเบรกนะจำคำนี้ไว้นะครับไม่ใช่ไปอาศัยตูดรถเขานะครับไม่ใช่ไปอาศัยตูดรถ
ค่ะ เบรกนี่คือเกียร์ต่ำหรือเกียร์สูง
เบรกในเกียร์ที่ยังใช้อยู่นี่แหละครับนะ
เบรกเลยใช่ไหมคะ
จะเกียร์ 5หรือเกียร์อะไรก็แล้วแต่ จะมาเกียร์ไหนก็แล้วแต่ต้องเบรกนะครับเบรกและคลัตช์ตามไปนะครับอันนี้เร่งจังหวะหน่อยแม่แรงไม่มีนะครับ เวลาขับรถให้สังเกตจังหวะรถด้วยนะครับว่าจังหวะมีรถมีแรงไหมนะครับแล้วดูนะครับรถที่มาข้างหน้าเขากินเลนมาไหมถ้าเขากินเลนมาเราก็ต้องพึงระวังไว้ว่าจะต้องพยายามซ้ายบ้าง นะอย่าไปคิดว่าเลนนี้ถูกเสมอเลนตัวเองถูกเสมอไม่มีอะไรแน่นอนนะครับการขับรถนะ
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเราจะกินเราจะกินซ้ายเราก็ต้องดูซ้ายมือด้วยใช่ไหมคะ
ผมจะพูดตาม ใช่ใช่ใช่ถูกต้องทุกอย่างต้องดูนะครับรอบทางนะครับซ้ายก็ดูขวาก็ดูนะครับดูเรื่อยๆดูเล่นๆไปอย่าไปตั้งใจมากนะครับอย่าตั้งใจ
เนี่ยแม่จะมาทุกวันเสาร์ตลาดนัดตรงเนี้ย
ครับถ้าตั้งใจมากมันจะกลายเป็นเซนะครับ คนที่เข้ามาดูนะครับ บางคนผมจะถ่ายไม่มากบางคนผมก็ถ่ายเยอะเพราะว่า ทักษะดีนะครับอาจจะถ่ายเยอะหน่อยเพราะว่าทักษะไม่ค่อยดีอาจจะทำให้ทุกคนรำคาญนะครับก็จะถ่ายพอประมาณนะเดี๋ยวไปด่าเขาไปดราม่าอะไรไม่ได้นะครับอย่าไปว่ากันเพราะว่ามือใหม่ผมเข้าใจอยู่
อืม
ซึ่งผมบางทีเองผมก็พูดเสียงดังนะก็อาจจะมีคนที่ไม่ชอบนะครับแต่ว่าก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับใครชอบไม่ชอบก็ขออภัยนะครับ
ใช่
ก็ทำตามหน้าที่นะครับ บางอย่างก็จะเบาไม่ได้แล้วก็ดังๆบ้างเพื่อให้เขาได้ยินนะครับเจตนาหลักเรื่องเดียวคืออยากให้ได้ยินชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าพอหูมันอื้อแล้วมันก็ทำไม่รู้เรื่องนะครับประเด็นหลักๆมือใหม่มันมีอะไรที่ให้คิดเยอะมากนะครับ ถามแม่ดูนะครับแม่ขับมาขนาดไหนแม่ยังไม่กล้าออกถนนใหญ่นะครับ กล้าแต่ก็กล้ากลัวๆนะครับมันไม่เคยมันไม่มีคนที่จะมากล้านั่งกับเราด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าบางทีเขาอาจจะดูไม่มีเวลาหรอกแต่ว่าบางครั้งเขาก็ไม่กล้าไงประเด็น
ไม่กล้านั่งกับเรา
ไม่กล้านั่งกับเราเขาไม่กล้าปฏิเสธด้วยแหละว่าเขาไม่อะไรยังไงอย่างเงี้ยไม่พูดตรงไงประเด็นอะ ว่าเอ้ยผมไม่กล้าไปดอกว่าแม่ขี่รถบ่เป็นยังไงใช่ไหมเขาก็ไม่กล้าพูดนะครับ
จ้ะ
หลักๆแล้วก็คือเขาก็อาจจะหาวิธีการเขาแหละนะแต่วิธีคือเขาไม่กล้านั่งนั่นแหละประเด็นนะ บางคนก็พูดทำไมไม่ค่อยสอนให้คือบ่ให้ค่อยสอนให้ <laughs> อย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็บอกไว้เลยนะครับย้ำเลยว่า นะ ประเมินตัวเองแล้วก็ดูให้ดีคนสอนกับคนที่อยู่ข้างบ้านไม่เหมือนกันนะครับ เวลาสอนก็รู้วิธีการเอาตัวรอด
ไม่ ครูต้าที่บางคนที่เขาขับเป็นมาหลายสิบปีน่ะเขาสอนให้เรา
ไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนครูสอนนะ ไม่เหมือนกัน
บอกเลยว่าไม่เหมือนกันต่อให้เขาเก่งกว่าเรามากแค่ไหนประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนแต่ไม่มีวิธีการสอนมันก็เท่านั้นนะครับไม่มีวิธีการบอกที่ดี
คือง่ายๆว่าเขาไม่มีหลักการที่จะสอนคนได้
ใช่ใช่ ครับไม่มีหลักการ
เขาขับเองได้แต่เขาสอนคนอื่นไม่ได้
ครับ อันนี้ต้องไปปรับนะครับต้องไปปรับใช้ทุกคนเลย เวลาเจอทางโค้งทางแยกนะครับเขาจะบอกอยู่แล้วนะครับในบางจุดนะครับ แยกหมู่บ้านไอชุมชนต่างๆก็จะมีความว่า ลดความเร็วให้อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องเกียร์นะครับเราจะประคองเกียร์3ไปเรื่อยๆก็ยังได้นะครับถ้ารถมันไม่กระตุกนะครับเราก็ประคองเกียร์3ไปนะครับ ตอนนี้แม่ก็ยังอยู่ในเกียร์3มาตลอดนะครับยังไม่ได้ขึ้นเกียร์4อะไรนะครับ แล้วถนนหมู่บ้านนะครับชุมชนแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับบางที่ก็แคบบางที่ก็กว้าง นะครับบางที่ก็ไม่มีเส้นใช่ไหมแม่
ไม่มีค่ะ
มีทุกรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นตัวเราเองจะต้องเรียนรู้ถนนนะครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ บางคือโค้งต่อเนื่องไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับมือใหม่หัดขับพยายามประคองรถนะครับประคองที่เท้าคลัตช์กับเบรกนะครับ ถ้าคุณจะเหยียบอะไรคุณจะต้องปลอดภัยในเรื่อง สองอย่างนี้ไว้ก่อนนะ เท้าต้องวางให้ถูกที่นะครับ ก็คือป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ถ้ามองเห็นชัดเจนนะครับแม่ตั้งพวงมาลัยตรงเร่งคันเร่งขึ้นทีละนิดนะครับ เพื่อให้จังหวะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเกียร์มันเป็นเกียร์ค่อนข้างสูงนะครับคือ3 4 5นะครับมองว่าเป็นเกียร์สูงแต่ว่ามันอยู่ที่จังหวะคลัตช์นะครับถ้าคุณ มองจังหวะเป็นประเมินจังหวะถูกเราก็ไปต่อได้ ครับถ้ามันเป็นเกียร์4มันมีโอกาสที่จะดับแล้วก็สั่นนะครับสั่นก่อนนะครับแล้วค่อยจะดับตามนะครับ ถ้าพื้นฐานไม่เพียงพอ
อันนี้เหยียบคลัตช์ไหมครูต้า
อันนี้ปล่อยไหลเลยแม่ปล่อยจังหวะไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์นะครับแรงไม่มีอยู่แล้ว
เบรกก็ไม่ต้องใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็นนะครับ แค่ประคองนะครับแค่ประคองแต่วิธีพูดแบบนี้ไม่ได้ถูกเสมอไปนะครับมันอยู่ที่สถานการณ์ที่ผมประเมินนะครับกับคนขับเท่านั้นนะแม่นะคนอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ
คนอื่นมองว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ความเร็วมันอาจจะไม่เท่ากันกับที่แม่กำลังเรียนอยู่ตอนนี้นะครับคนอื่นอาจจะขับมาเร็วกว่าเราอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ทุกอย่างมันต้องดูจากสถานการณ์นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรกับคนที่ขับมาเองแล้วนะ ก็แล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์นี้นะครับผมจะแนะนำให้นักเรียนที่เรียนอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนท่านที่อยู่ฟังอยู่ตามบ้านก็ฟังหูไว้หูแล้วก็คิดตามดูก่อนนะครับว่าอะไรมันจะโอเคนะครับเอาไปปรับใช้เอา ตอนนี้เราต้องไล่เกียร์แล้วนะครับจาก3เราก็จะไล่เป็นเกียร์4เพราะว่าทางสะดวกนะครับแม่ก็ถอนคันเร่งแล้วก็เหยียบคลัตช์ลงไปนะครับมือนิ่งๆก่อน เอาได้เลยครับ เยี่ยมมากนะครับเกียร์นี้แม่นมากใช้ได้ถอนคลัตช์ได้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าเกียร์สูงนะแม่ไม่ต้องแช่ไว้นาน ถ้าแม่คิดว่าล็อกมันแม่นแม่ยกขึ้นมาเรื่อยๆเร็วกว่าเดิมนิดหน่อยนะ
ค่ะ
เร็วกว่าเดิมนิดหน่อยเพราะว่า3 4 5ยกคลัตช์เร็วได้แต่ว่าต้องแม่นยำนะครับมือใหม่หัดขับนะต้องแม่นยำเรื่องล็อกเกียร์ถ้าในกรณีมันผิดนะครับมันผิดเกียร์จาก4มาเป็น2นะเป็นไปได้หมดนะครับ เราจะต้องแก้วิธีด้วยการเหยียบคลัตช์ลงไปใหม่นะ
ค่ะ
ถอนคันเร่งเหยียบคลัตช์ลงไปใหม่แล้วก็กลับมาเข้าเกียร์เดิมที่เราจะเข้านะครับอย่างเช่นที่มันผิดเป็น4แล้วก็ไป เรามันผิดเป็น2นะครับเราก็กลับไปเป็น4ได้นะครับแต่ว่าทุกอย่างอยู่ที่จังหวะทั้งหมดเลย ครับถ้ามันหัวเสียบมากก็ต้องไล่3 4มา5ใหม่นะครับ ถ้ามันมีแรงพอที่จะไปต่อได้แล้วก็ คือมันผิดไม่มากนะครับเราคิดทันอะไรอย่างนี้นะ เรารีบเหยียบคลัตช์เราแก้สถานการณ์ได้เลยนะครับ
ขอขอบคุณนะครับผม FC ทุกท่านนะครับผู้ที่เคยติดตามครูต้านะครับผมสำหรับมือใหม่หัดขับนะครับไม่ควรพลาดนะครับผม หากท่านยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามคลิปไปเลยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของครูต้านะครับที่จะอัปโหลดลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวรอรับชมเป็นคลิปหน้านะครับผมเพราะว่าวิดีโอจะยาวไปเดี๋ยว คนที่ดูอาจจะเบื่อซะก่อนนะครับผมยังไงก็ขอให้กดติดตามนะครับผมชอบให้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ